ยินดีต้อนรับสู่ Lucky Number เลขนำโชค รีวิวเลขฮิต เลขเด็ด เลขดัง เพื่อเป็นแนวทางซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาล ขอให้ผู้ชมทุกท่านโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม
ขุนพันนำโชคงวดวันที่1ตุลาคม ให้เลขเด่น 0 1 4 5 7 เน้น 4 กับ 5 เลขชุด 2 ตัว 40 41 43 46 47 48 50 51 53 56 57 58 ชุด 3 ตัว 341 346 347 348 351 356 357 358 ฟันธงงวดวันที่ 1 ตุลาคม ให้เลขเด่น 4 เลขชุด 3 ตัว 034 035 843 741 742 530 314 845 850 852 ชุด 2 ตัว 34 35 43 41 42 30 14 45 50 52 ระวังเบิ้ลหาม 844 44 848 48 เทพคำนวณเลข VIP งวดวันที่ 1 ตุลาคม ให้เลขเด่น 5 0 เลขชุด 3 ตัว 125 504 840 703 697 ชุด 2 ตัว 51 53 54 59 01 03 04 09 71 73 74 79
ขอขอบพระคุณท่านเจ้าของข้อมูล ขอขอบพระคุณผู้ชมทุกท่านที่เข้ามารับชม และสนับสนุนด้วยการกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์